สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox Map VR Hands นะครับผมจากคลิปเก่าๆที่ท่านผู้ชมเคยดูกันมานะครับผมก็เคยเล่นแมปนี้ในฐานะของผู้เล่น VR นะครับผมซึ่งทำไว้แสบมากครับผมวันนี้เราก็เลยจะมาเล่นเป็นคนธรรมดานะครับผมเพื่อที่จะมาแบบชำระบาปนะครับผมที่เราทำกับทุกคนนะครับผมจะเป็นยังไงก็ลองไปรับชมได้กันเลยนะครับตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาในตัวเกมแล้วครับผมก็ตอนนี้เราก็รับบทเป็นมดที่เราเคยเหยียดหยามไว้อะครับสงสารมดทุกตัวนะครับที่ต้องมาโดนไอ้เฮียนี่ฆ่านะครับผมมือนี่มันก็แรงเหมือนกันนะครับเนี่ยโอ้โหเหมือนเราเป็นเหาเหรอเนี่ยเราเป็นมดเหรอนี่คือมด simulator ใช่ไหมไปดีกว่าไปดีกว่าสวัสดีค่ะเก่งอ่ะโอ้โหคนไทยเต็มเลยครับท่านผู้ชมโอ้โหสวัสดีครับผมไปละ bye bye ครับทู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 อะไรกันครับเนี่ย
นี่มาครับผมจะเล่นให้พวกมึงตายหากันไปให้หมดเลย
อ๋อ
โอ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะหน้ามันนี่มีแรงเยอะมากเลยอุ้ยโดนอีกแล้วโดนหัน
เขาทักทายด้วยเอาคอยแน่น่ารักจังเลยครับ
กอดฉันหน่อย
กอดผมหน่อยครับพี่กอดผมหน่อยพี่โอ้โหตอนนี้เราก็เป็นมดที่ลุม อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้าวว้าวโอ้โหสูงมากครับท่านผู้ชมสูงมากเลยโอ้โหเราโดนมันตบนะครับโอ้โหตบทะลุแผ่นดินโอ้โห เกินไปแล้วนายโอ้โอ้ไม่เขาไม่ทันเขาไม่ได้ แตกละหนึ่งเราไปอีกห้องหนึ่งก่อน ไอ้เหี้ยกูเพิ่งเกิดกูกระเด็นแล้วไอ้สัตว์ดูเหมือนว่าห้องนี้นะครับมีผู้เล่น VR มากถึง11 คนเลยสุดยอด <laughs> ได้มึงเล่นอย่างนี้ใช่เปล่ามึงต่อกันใช่เปล่าเดี๋ยวกูจะผลักให้มันตกนะเฮ้ยพี่ครับพี่ครับเราเป็นมดน่ะทำตกเราอยากทำตกอ่ะโอ้โหตกแล้วโอ้โหสุดยอดไม่เคยเห็นตกพี่หัวขาวพี่หัวขาวช่วยเราหน่อยพี่หัวขาวพี่หัวขาวไม่มองกูอ่ะ โอ้โหใครเนี่ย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 อ้า แสบนะมึงอ่ะไอสัตว์ฝั่งนั้นก็ลูกเล่นคล้ายๆกับเจ้าเดดรันนะครับผมถ้ามันกดปุ่มมันก็ตกนะฮะ
ฉันต้องไปให้ได้ค่ะเราจะเดินไปก่อนนะคะ
โซเฟียไปก่อนสิ
โอเคค่ะไปก่อนนะคะ
นี่เราผ่านไปได้อย่างฉลุยนะครับผมแบบไม่เกิดอันตรายนะฮะไอ้เชี่ยเนี่ยเดินธรรมดาก็ตกแล้วโอ้ยอย่าเพิ่งมาจับกูเด้อ อ้ายมือโดนนิดหน่อยอะตัวกระเด็นเลยอะมึงต้องรับผิดชอบโอ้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 ผมต้องเข้าไปให้ได้ครับ โอ้ยไอ้เหี้ยกูจะเข้าไปอย่าปัดกูเด้ออ้าวเหี้ยโดนปัด อ้าวเมื่อไหร่กูจะไปเล่นตรงนั้นนะฮะ โดนปัดกูเตือเลยโอเคครับวันนี้เราจะต้องไปฝั่งนั้นให้ได้ครับเราต้องไปให้ได้ เหมือนว่ามันก็ง่ายอยู่นะครับ ถ้ามันไม่เห็นเราอะ
ช่วยฉันด้วยค่ะ หยุด
หยุดอะไร
หยุดแกล้งกูด้วยนะพี่ดอกเหี้ย ช่วยกูด้วยค่ะ
มาเดี๋ยวผมช่วยครับ
เฮ้ยคนนี้จะ
เฮ้ยน่ากลัวมากเลยครับท่านผู้ชมมันทั้งโหดร้ายและทารุณดีนะไม่กดเอาดีเรามีเพื่อนแล้วโอ๊ยไอ้เหี้ยไอ้ควย
อุ้ยตรงนั้นมันมีกล่องบ็อกซี่ด้วยค่ะ ซี่กันปะ
ผมหาคนมาเล่นดีกว่าเฮ้ยอย่ามาปัดกูเด้อ ไม่ตกไม่ตกฮะไม่ตกโอเคตอนนี้เราก็จะแบบผ่านไปได้ง่ายๆแล้วนะครับผมท่านผู้ชม ผมโดนปะอ้ายให้กูชนะไม่ได้เหรอฮะแค่หน้าเยอะเหรอ ลาออกเลยแล้วรีบๆลาออกเด้ไอ้สัตว์แค่อำนาจเยอะสั่งได้ทุกคนล่ะเชื่อทุกคนจะรักมึงเหรอเฮ้ยโอเคงั้นเราจะไปฝั่งนั้นกันนะครับท่านผู้ชม นั่นคืออะไรกันแน่เนี่ย
อุ้ยฉันจะต้องไปเล่นที่ไหนอุ้ยจับฉันได้ไหมคะอุ้ยอุ้ยมันได้หนึ่งหนึ่งเลยอุ้ย
อ๋อนี่ที่นี่คือต้องการความสามัคคีไง สามัคคีกับน้อง VR กับน้องมดนะครับผมมาช่วยน้องมดเร็วเราต้องโดนจับอย่างทนุถนอมอ๋อโดนปล่อยอย่างน่ารัก
อุ้ย ฉันติดอยู่ตรงนี้ค่ะ
ผมมาแล้วครับอุ๊ยน่ารักว่ะนายน่ารักจังเลยอ่ะขอลายเซ็นได้เปล่ามาครับเดี๋ยวผมช่วยครับมึงอย่าปัดนะปัดกูแตกนะ
อุ้ยขอบคุณค่ะอุ้ยง่ายจังเลยอ่ะ
มาครับเดี๋ยวผมจะช่วยคุณนะ
อุ้ยมือศักดิ์สิทธิ์อุ้ยอุ้ย
ว้าผมตกครับโอ๊ย
อุ้ยฉันเกือบตกค่ะอุ้ยฉันเกือบโดนอัดค่ะฉันต้องขึ้นไปให้ได้ค่ะ
อุ้ยขอบคุณครับคุณมือยักษ์เราเป็นมดที่น่ารักโอ้โหดูแล้วมันก็เยอะนะกูว่ากูจะขึ้นได้เนี่ยเราต้องกินน้ำขิงสัก5 แก้วไปฝั่งนี้ดีกว่าอุ้ยเก่งมากเลยพวกนายฮ่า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 
ฉันต้องขึ้นไปให้ได้ค่ะ อุ้ยง่ายมากเลย
โอ้โหมันง่ายเหมือนกันนะครับซารี่
อุ้ยฉันตกค่ะ
โอ้โหคุณไซรี่คุณเป็นไรมากไหมฮะอีเดซัสเฮ้ยอันนี้มันเป็นประตูสู่อาเซียนคุณอุนิทัศน์ครับเย้เก่งมากเลยขอบคุณอุ้ยเขาชมเราด้วยเขาชมเราว่าสุดยอดครับปรบมือให้เราอะโอ้ยโอ้ยตกใจตกใจโอ้ยโอ้ยจำได้ว่าถ้าหน้ามันมาชนกันนะอ้า มึงจะเตะกูทำไม มันคือแผนการของฉันไงล่ะ ชมมาตั้งเยอะ มันเป็นอุบัติเหตุนะนายอุบัติเหตุพ่อมึงเนี่ยไอสัตว์เห็นจิ้มสักขนาดนั้นเห็นประชาชนไม่สำคัญหรือไง แดกแต่ภาษีอยู่เรื่อยแย่แย่มากแย่มากใช่
Kiss me
จุ๊บฉันหน่อยจุ๊บฉันหน่อยนี่นี่นี่เธออ่านแล้วโอ้โหโดน โดนเลโก้จุ๊บนะฮะเขินมากเลยนั่นแหละครับก็แบบนี้ก็เป็นแบบที่สนุกนะครับถ้าเราเล่นเป็นมดเราก็จะต้องมาแบบได้มีปฏิสัมพันธ์กับไอคนที่เล่น VR พวกนั้นนะครับบางคนก็ดีบ้างบางคนก็เหี้ยครับส่วนคนที่เล่นเป็น VR นะครับผมก็แบบก็จะแบบดูมีอำนาจเยอะสุดนะครับผมและสามารถทำให้ประชาชนทุกท่านนะครับแบบได้ถูกทรมานนะครับซึ่งเหี้ยมากครับเช่นผมเป็นต้นก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมคลิปหลังๆมาอาจจะแบบผมอาจจะทำคลิปประมาณแบบสอนเชื่อมต่อ VR กับคอมนะครับผมซึ่งคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็ขอสัก 20 ไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ see you บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ